อ่าได้ลูกจอไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เอามาแล้วครับ
ก็ได้เนาะไป
ยังไม่ตรงครับลูกนี้ครับอ่า
เอาทีระเบิดตุ้ม
แล้วต่อด้วยมือหนึ่งน้องแฟบครับ ลูกนี้จะลงไหมครับเพื่อนๆครับ เอาหวานเจี๊ยบโอ้โห ตรงรู ดำมาด้วยครับลูกนี้ครับดำตรงๆเลยครับเพื่อนๆฮะ ไม่น่าพลาดครับลูกนี้ครับ สองเมตรเอาไม่เอาครับเมตรสองไม่เอาโอ้โห
เอาเช็ดได้นั่นแดงมันจะแตก
อ่ะแล้วมาด้วยมือหนึ่งสายแก้วนะครับลูกนี้ครับอ่ะทำอะไรนะโอ้โหการไป
พี่ไงเอา
อ่ะช่องสมัยสารกระจายแล้วครับลูกนี้ครับกระจายไปแล้วครับจะอยู่ยังไงครับขาวอยู่ยังไงอยู่ยังไงอยู่ยังไง
โอ้เกือบนุกหมดโต๊ะ
โอ้โห แล้วมาจ่อด้วยครับทีนี้ครับ อ้าวก็ยังไม่เอาครับลูกนี้เอาไหลไปจ่ออีกครับลูกนี้ครับอ้าว ว่ายังไงหนองแฟบครับจะเอาไหมครับเมื่อกี้ได้มาหนึ่งแดงนะครับหนองแฟบครับมือหนึ่งหนองแฟบครับ ลูกนี้จะเอาไหมครับ โอ้ยไม่เอาครับ เอา แล้วได้เลียครับมือหนึ่งสาแก้วครับสาแก้วระยองครับไปแล้วครับอยู่ยังไงเอาอยู่อยู่อย่างยืนอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆแทงไปซะแล้วโอ้โหลูกนี้ครับแล้วมาจออีกครับ
นู่น
มาจอแล้วครับลูกนี้ครับ ยังไม่ได้แทงเลยฮะจอไปแล้ว อ่ะจอก็ต่อไปชมพูก็ได้ดำก็ได้ลูกนี้ แล้วแต่ชอบอ่ะ สวย ลงด้วยนะน่ะ ไม่ลงเอาหนองแฟบไปยังไงมือหนึ่งหนองแฟบของเรา
จอให้เนี่ย
มือหนึ่งหนองแฟบนี่ก็ได้เออ ไม่มีกันนะฮะโต๊ะนี้ครับเพื่อนๆครับโต๊ะนี้นี่สู้ใจขาดสู้ขาดใจเอาแดงวิ่งมาอย่างนี้เอา ไปจ่อมือหนึ่งสาแก้วครับอ่ะ เอาไงสาแก้วบ้างไง สู้ไปเลยเออ
เข้าเฉย
ลงด้วยเสย
เออตรงนี้มั้งวะ
อืมนี่ครับ โดนมาหลายเกมแล้วครับอ่ะเอาต่อด้วยน้ำเงินอ่ะสวย
อะไรเนี่ย
เอาละครับมือหนึ่งสมุทรปราการได้จะจะครับลูกนี้ครับหน้าบ้านเลยครับเพื่อนๆครับอยู่ยังไงครับไปแล้วครับ บางกว่าเขาแตกไหมเขาแตกไหมยังไม่แตกอ้าวกันดีไหมครับลูกนี้ครับโอ้โห ก็ถือว่ายังกันดีครับไม่มีรูครับอ่ะ ต่อด้วย มือรับแขกของเราครับมือหนึ่งสุโขทัยครับลูกนี้ครับจดจดจ้องจ้องลูกนี้น่าจะกันนะครับเอากันไปที่โอ้โห ชมพูเกิดลงอ่ะแล้วก็มือหนึ่ง กอบยายชาครับลูกนี้ครับนะน่าจะได้จ่าจ่าแล้วครับลูกนี้หายไปโอ้โหมีลูกดิกและอยู่ยังไงเขาวิ่งยังไงไปยังไงเขาอยู่ยังไงโอ้โห ทุกคนครับโอ้โหลูกนี้เนี่ยมันก็ถือว่าแบบจ่อก็จ่อนะเพื่อนๆแบบโอ้โห
ถ้าไม่พอก็วาง
กันดีก็กันดีอ่ะ
ถ้าไม่พอก็สนุกอ่ะ
แล้วมาจ่อมือหนึ่งสาแก้วนะฮะ จ่อด้วยมือหนึ่งสาแก้วครับลูกนี้จะเอาไหมครับลูกนี้ครับจะจะครับหน้าบ้านครับ
เอางี้ดีกว่าแทงลงจะโดนลูกหรือเปล่า
จะจะหน้าบ้านเอา
มันจะติดชมพูก่อนหรือเปล่า
จดคิวอย่างนี้น่าจะเอาแล้วครับเพื่อนๆครับไปแล้วครับออกส่งคิวไปแล้วหวานเจี๊ยบโอ้โหยังไม่เอาครับอ้าว
เรียบร้อยแล้ว
เกมนี้นะครับ
อ๋อ
นี่แหละครับหนึ่งใบแดงครับนี่นะครับเอาไหมครับสมุทรปราการเอาไหม สมุทรปราการโอ้โหหายไปขาวอยู่ไงขาวแตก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 โอ้โห
เอา โอ้ย
เจ้าตัวนี่เซ็งเลยครับ
จ่อให้จ่อให้แล้วนะ
เจ้าตัวนี่เซ็งเลยครับ โอ้โหแล้วมาจ่อมือหนึ่งพิษณุโลกครับลูกนี้ครับ นี่แหละครับโอ้โห แล้วอยู่ยังไงครับลูกนี้ครับเอ้า โอ้โห
เอาอยู่ยังไง
เฮ้ยหลุมกลางครับอยู่ยังไงอยู่ยังไงอยู่ยังไงโอ้โห
อ้าวก็ได้เลย